สวัสดีสวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแนนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็น YanMar แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู คันนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าและมีผานพวงให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม ตัวรถสภาพสวยๆแห้งๆครับแป๊บดูดิเส้นสายเดิมสีสันเดิมอยู่เลยครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ รถสภาพสวยๆครับ รถคันนี้จดทะเบียนปีห้าแปดนะครับผม YanMar แมนยูคันนี้จดทะเบียนปีห้าแปดนะครับ ด้านหลังแน่นๆครับผม สวยๆครับ หากลูกค้าท่านใดนะผมกำลังมองหา YanMar แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู คันนี้นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ รถสภาพสวยๆครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับผม สนใจในรถคันนี้ ก็ติดต่อมาเบอร์โทรนี้ได้นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับและอีกเบอร์นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ ตำบลคลองขลุงอำเภอ ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม หากคุณท่านใดนะครับผม สนใจแวะเวียนมาทางร้านได้ครับผม รถคันนี้มาในราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้นะครับ อ่ะช่างขับเลยครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผมระบบไฮดรอลิกดีครับ ไม่หอนไม่เขกนะครับผม สาคุณลูกค้าท่านใดนะผมกำลังมองหา YanMar แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ คันนี้นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผมรถคันนี้มาในราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะพูดคุย ต่อรองสอบถามราคาได้เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ channel แล้วก็เซียมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ